4JJ3 นะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีด D-Max ปี 2020 ขึ้นนะครับ 4JJ3 ก็ประมาณนี้นะครับ หัวไฟจะถอดไม่ได้นะครับรุ่นนี้รุ่นหัวไฟจะถอดไม่ได้ ตอนนี้กำลังเคลียร์แรงดันอยู่นะครับใช้แรงดันสูงอันตราย สวยเลยแรงดัน ไม่มีไหลกลับนะครับไม่มีไหลกลับ นะครับ แต่ในโปรแกรมมันให้10แต่มันจริงๆมันต้องขึ้นสูงนะครับไม่มีไหลกลับ สวยมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกันว่า จะจบไหม นะครับ 4JJ3 นะครับ ใช้โปรแกรมทดแทนนะครับ ใช้โปรแกรมทดแทน นะครับ ก็จะได้น้ำมันประมาณเท่าไหร่ มันจะเหมือนคล้ายๆรีโว สวยเลยถ้าน้ำมัน61นี่สวยเลย นะครับ มีเกณฑ์ที่ดี นะครับ เรื่องไหลกลับไม่ต้องดูครับเพราะเคลียร์ยังไม่ออกเลย นะครับสวยมากนะครับ อันนี้ใช้วิชามารเอานะครับผมโอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม 4JJ3 นะครับ ประมาณนี้